สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์เรื่องราวดาวแห่งโชคลาภสถิตเข้าอยู่ลัคนาราศีคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในมุมของภาพรวมเท่านั้นและยึดเกณฑ์ลัคนาราศีเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าคุณชอบฟังแบบลัคนาหรือคุณชอบฟังแบบราศีก็สามารถฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนก็ตาม เราเลือกที่จะฟังไว้พอเป็นแนวทาง วันนี้นะคะ เดือน 11 ส่งท้ายก่อนหมดปีแล้วนะคะ เลข 1 2 ตัวค่ะแล้วเราล่ะคะ จะเป็นที่หนึ่งในเรื่องอะไรได้บ้าง ถึงเวลาต้องทบทวนกันแล้วล่ะค่ะ แน่นอนค่ะ 15 คำถามที่มักพบเจอ เราจะมาตอบในคลิปนี้กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาเข้าสู่ในการพยากรณ์นะคะ เกี่ยวพันแต่ละลัคนาราศี แต่เราต้องฟังก่อนนะคะว่าในเดือน 11 นี้คือเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ปฏิทินดาวย้ายมีดาวย้ายทั้งหมด 3 ดวงดาวค่ะ 3 ดาวเลยด้วยกันแต่เป็นพลังงานดีหมดเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวแรกที่ยกย้ายนะคะ เขาเรียกว่าดาวศุกร์นะคะ และมีดาวเกตและดาวอาทิตย์ค่ะ แต่ละราศีก็จะเกิดเรื่องราวแตกต่างกันออกไป แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าพลังงานของเดือน 11 นี้ผ่อนคลายขึ้นกับทุกลัคนาราศีเลยทีเดียว เดี๋ยวจะขอพยากรณ์ในรูปแบบคำพูดง่ายๆ สื่อสารง่ายๆนะคะ เราจะได้เข้าใจกันด้วย
สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่ในเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คนที่ชอบฟังแบบราศีหรือคนที่ชอบฟังแบบลัคนาคลิปนี้จัดเต็มให้ฟังแบบกลางๆ ฟังเป็นภาพรวมนะคะ อย่างที่บอกค่ะเดือนพฤศจิกายนเดือน 11 เลข 1 2 ตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ มีดาวใหญ่ย้าย 3 ดวงนะคะ ก็คือเขาก็ไปตามสเต็ปของเขานั่นแหละค่ะ ไม่ได้ต้องเราไม่ต้องแบบอะไรมากมาย แต่การโยกย้ายของเขาในครั้งนี้เขาเรียกว่าชาวราศีกันได้เต็มๆในเรื่องราวของกระตุ้นนะคะความ เขาเรียกว่าความตื่นตัวในเรื่องของการเรียนรู้นะคะการอยากปรับเปลี่ยน การอยากดูแลตัวเอง การลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ การฉีกกฎบางสิ่งบางอย่างที่เราทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะหมดปีละฉันต้องทำสิ่งดีๆ จะหมดปีละฉันต้องทำไอ้นั่นหน่อย จะหมดปีแล้วฉันยังไม่ได้จับไอ้นั่นเลย คือ มันจะเป็นเรื่องราวของความรู้สึกเหมือนเฮ้ยมันจะหมดปีอะฉันควรจะต้องได้ไปเที่ยว ฉันแพลนว่าฉันจะ ทำงานโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ มันจะเป็นเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวพันกับดาวพลังงานเกตกับพลังงานดาวศุกร์นะคะก็จะเป็นส่วนที่เข้ามาทำให้เราเนี่ยเกิดการอยากปรับเปลี่ยนอยากทำอะไรให้มันสำเร็จอยากเอาชนะนะคะและก็อยากที่จะต่อยอดความรู้เห็นคนรับปริญญาซ้ำในปริญญาโทปริญญาเราก็อยากที่จะ อยากจะกลับมาใส่ชุดคุยอีกสักรอบเนี่ยมันเหมือนกับการเริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นความฝันที่ไม่ได้ทำหรือเป็นงานที่วางเป้าหมายไว้แต่มันยังไม่เสร็จเราต้องทำให้สำเร็จก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับช่วงเวลาที่มันกำลังจะหมดปี เขาเรียกว่าหลังไม่ชนฝานะไม่ตื่นตูมนะ ราศีกันนะคะแต่ก็เป็นพลังงานดีค่ะมันก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าถึงเวลาที่ปรับเปลี่ยนมุมมองทีนี้ต้องบอกกับชาวราศีกันแบบนี้นะคะว่า ไม่ว่าดวงของเราจะเป็นอย่างไร เราจะรู้ค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ รับมือแก้ไขหรือมีอุปสรรคอะไร ความสุขเราก็จะพบด้วยนะคะแต่สิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้สิ่งที่เราไม่สามารถไป control และควบคุมได้คืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตในเรื่องราวของเศรษฐกิจโลกนะคะการปรับเปลี่ยนนโยบายองค์กรการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของประเทศเรานะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ใช้ชีวิตของคุณบนเส้นทางที่เราวางตัวไว้อย่างเหมาะสมนะคะอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้เราได้แต่มองและทำความเข้าใจปรับตัวนะคะและเรียนรู้เพื่อก่อให้เกิดมุมมองความคิดใหม่ๆนะคะอย่ามองทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปซะหมดนะคะ ให้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกำลังทดสอบเราอยู่นะคะทีนี้เรามาเข้าถึงภาพรวมดวงของคุณนะคะในช่วงของเดือนนี้นะ ต้องบอกแบบนี้นะคะเป็นจังหวะดวงของคุณที่พีคมากๆเลยถือว่าชื่อเสียงเกียรติยศ การกระตุ้นตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆการค้นคว้าการเรียนรู้การได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆหรือการได้คุณได้ทำความรู้จักกับคนที่มีศักยภาพในพื้นฐานที่คุณอยากรู้จักพอดีในแวดวงสายการงานหรือสายอาชีพใดก็ตามช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนที่มีศักยภาพเรียนรู้จากเขาคุณอาจจะมีสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้และส่งผลก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็สร้างชื่อเสียง สร้างในเรื่องของดวงงานที่สำเร็จหรือบางคนอาจจะได้งานใหม่โยกย้ายไปตามการชักชวนหรือสนใจในตัวเราช่วงเวลานี้งานคุณเด่นมากๆนะคะและคุณจะเป็นใหญ่ในตัวเองไม่ว่าคุณจะทำอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามคุณจะจัดการงานได้สะสางได้นะคะมีคำพูดทุกคำพูดการตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นไม่โลเลไม่คิดมากนะคะและช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวพันกับดวงการงานในการประกาศชื่อของคุณในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับพื้นฐานเงินนะคะการเพิ่มในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับคุณเพื่อสร้างชื่อการวัดผลการสอบการแข่งขันแม้กระทั่งการเดินทางไปต่างประเทศนะคะเกี่ยวพันกับด้านการงานเกี่ยวพันกับด้านการเรียนรู้นะคะการสอบการแข่งขันการขอทุนส่งผลในด้านดีหมดเลยตำแหน่งของคุณนะคะมีความชัดเจนนะคะมีพลังงานที่ดีบวกกับคุณมีความตื่นตัวในเรื่องราวของการที่อยากจะเอาชนะตัวเองอยากเอาชนะเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วยังไม่สำเร็จมันก็เลยส่งผลให้คุณเป็นเครื่องจักรที่ถีบตัวเองมากๆในช่วงของ2เดือนสุดท้ายของก่อนที่จะหมดปี 2568 และเดือน 11 เนี่ยคุณก็อยากเป็นอันดับหนึ่งคุณก็อยากจะชนะนะคะชนะใจตนชนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นภาพรวมดวงการงานโดดเด่นค่ะการมีชื่อเสียงบางคนอาจจะเข้าจังหวะที่ดีอาจจะดังแบบเพียงข้ามคืนก็ได้ด้วยเรื่องราวในชีวิตคุณก็จะดังเพียงข้ามคืน ในโลกออนไลน์ก็ได้คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวพันกับ MC ทำอาชีพที่เกี่ยวพันกับการใช้เสียงนะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะใช้เสียงหรือว่าใช้ความสามารถในการร้องเพลงการเป็นพิธีกรนะคะการพูดนะคะเป็นนักวิทยากรต่างๆก็จะมีบทบาทมากๆคนที่เน้นการทักษะในการพูดการใช้เสียงการสื่อสารนะคะการเปล่งเสียงอะไรแบบนี้จะดีมากๆรวมถึงใครที่ สนใจอยากจะเป็นครูหรือจะเป็นคนสอนพิเศษในเรื่องภาษาที่2ภาษาที่3ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยก็อาจจะมีรายได้เสริมเกิดขึ้นในช่วงนี้มากๆนะคะถ้าถามว่าในภาพรวมเนี่ยคุณอยากเปลี่ยนงานสมมุติใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าฉันอยากเปลี่ยนงานจังเลยฉันสามารถที่จะเปลี่ยนงานได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ต้องบอกแบบนี้นะคะถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนงาน นั่นหมายความว่าดวงของคุณน่ะนะคะ พูดตรงๆอ่ะที่หมายใหม่ต้องตอบโจทย์เรื่องของการเงิน ต้องเป็นการเงินที่มากพอที่คุณจะพร้อมเดินทางไกลได้หรือ พร้อมที่จะแลกไปด้วยการทำงานอย่างทรหดได้ขอให้เป็นการเงินที่เป็นแจ็คพอตขอให้ก้าวกระโดดในเรื่องของฐานเงินเดือนนะคะและช่วงเวลานี้บางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันน่ะคุณจะมีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นจนมีคนอยากซื้อตัวในบางตำแหน่งอาชีพหรืออาจจะมาสะกิดคุณบอกว่าไปทำงานกับฉันไหมนะเหมือนคุณไปเสริมสวยช่างคนนี้ทำผมสวยคุณเปิดร้านคุณจะไปสะกิดเขาว่าไปทำร้านพี่ไหมถ้าออกจากตรงนี้ไปทำร้านพี่พี่ให้เงินประมาณนี้เลยคุณก็จะมีความสามารถตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าถามว่าอยากจะเปลี่ยนงานนั่นหมายถึงตรงนั้นให้ดีกว่าที่เก่านะคะและเหมาะสมกับสิ่งที่คุณอยากไปบางทีอาจจะยังไม่ได้เงินเดือนตอบโจทย์แต่การเติบโตค่อนข้างเด่นคุณก็จะไปได้เหมือนกันเพราะคุณมองว่ายังไงคุณต้องโตได้แน่นอนไพ่พลังงานดวงการงานนะคะดวงการเปลี่ยนงานยังดีต่อเนื่องทีนี้เรามาเข้าสู่คนที่ตกงาน คนที่ตกงานอยู่ในเวลานี้นะคะจะด้วยเหตุและผลอะไรก็ตามคุณว่างงานแล้วนะคะ นั่นหมายถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์เรียกสัมภาษณ์มีการเดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาในการนัดสัมภาษณ์งานหรือคุณอาจจะได้งานนะคะที่สัมภาษณ์ทิ้งเอาไว้แล้วดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะได้งานแต่อาจจะได้งานไกลบ้านนะคะเดินทางไกลมากขึ้นหน่อยนะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องขององค์ความรู้ประสบการณ์หรือการทำงานของคุณนะคะให้รู้เอาไว้เลยว่าดาวการงานของคุณโดดเด่นดวงการงานเด่นดวงเปลี่ยนงานก็ชัดเจนนะคะดวงตกงานได้งานแต่ได้งานไกลบ้านก็เกิดขึ้นงานไกลบ้านอาจจะไกลออกไปหรือแม้กระทั่งอาจจะได้ไปงานในเรื่องของงานต่างแดนหรือต่างประเทศแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องเพิ่มศักยภาพคือการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะยิ่งมีความรู้ความสามารถคุณต้องเพิ่มพูนมากขึ้นและจะตอบโจทย์เพราะดวงชะตาของคุณจะได้ดีจะได้ลาภจากงานที่คุณทำและงานที่สำเร็จในช่วงของเดือนนี้นะคะการลงทุนอะไรใหม่ๆอยากลงทุนทำได้ไหมทำได้อีกโอ้ยตายแล้วกันเอ้ย นะคะเพราะว่าคุณเป็นพวกเหมือนบางทีต้องเขาเรียกว่าเติมเต็มตัวเองมาแล้วหรืออาจจะเคยมีประสบการณ์แล้วหยุดไปแล้วก็จะทำสานต่อหรือบางคนก็อาจศึกษามาดีแล้วเรียนรู้มาดีแล้วนะคะถ้าคุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เต็มไปด้วยพลังขับเคลื่อนนะเต็มสูบแล้วนะคะองค์ความรู้มีนะคะมุมมองมีคำแนะนำมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมและคุณก็จะเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงียบๆนั่นหมายถึงคุณจะไม่เหมือนกับว่าจะไม่ลงทุนด้วยเงินก้อนโตตีฆ้องร้องป่าวแต่คุณจะค่อยๆซึมค่อยๆแบ่งส่วนแบ่งการตลาดนะคะเขาเรียกว่าคุณจะ เหมือนคุณมีองค์ความรู้ที่เต็มเปี่ยมอะเพียงแค่รอเวลาตัดริบบิ้นเปิดร้านขยับขยายสาขาเพิ่มเท่านั้นเองนะคะศักยภาพในการลงทุนใหม่ค่อนข้างโดดเด่นเพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสำเร็จได้เพราะตัวของคุณเองนะคะช่วงเวลานี้คุณนั่นแหละเป็นมีค่าดั่งทองนะคะความรู้ความสามารถของคุณและทีนี้ถ้าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าฉันไม่ได้ขนาดนั้นฉันไม่มีอะไรเลยฉันไม่มีดีคุณดูถูกตัวเองคุณก็จะดูถูกตัวเองแล้วมันก็จะแย่ลงแต่คุณต้องชื่นชมตัวเองและแสวงหาในเมื่อคุณมองว่าตัวเองไม่ดีคุณก็ทำให้มันดีนะคะเพราะจังหวะดวงมันดีแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลให้กับคนที่นอนรอดวงนะมันจะส่งผลสำหรับคนที่มีความพร้อมแล้วมันก็จะซุปเปอร์เด้งเนาะมันก็จะคูณ2ซุปเปอร์เด้งนะคะในเรื่องของดวงชะตานะรอดวงมันจะได้ประมาณนึงนะคะเท่าตัวน้อยนิดแต่ถ้าจังหวะคุณพร้อมนะดวงมามันก็ไปได้ไกลมากๆแบบพลิกแบบบางคนบทจะดังก็ดังช่วงข้ามเพียงข้ามคืนนะคะ เรามาดูภาพรวมดวงการเงินกันบ้างช่วงเวลานี้การเงินจะถูกใช้ไปนะคะไปในเรื่องของ การพบปะ connection ใหม่ๆสังคมเพื่อนร่วมงานการรวมรุ่นนะคะพูดง่ายๆอาจจะมี job เล็กๆนัดเจอปาร์ตี้หรือนัดเจอเพื่อกินเลี้ยงสังสรรค์แบบเรียบง่ายนะคะเพราะคุณเป็นคนที่เอาจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณถ้าคุณต้องการไปปาร์ตี้หรือคุณไปพบปะไป hang out อะไรก็ตามนั่นหมายถึงคุณจะไปเพราะว่าตรงนั้นตอบโจทย์ในเรื่องของ connection ผสมผสานในเรื่องของดวงงานไม่ได้ไปเพราะว่าอยากจะหลุดโลกอยากจะเมาแปรแต่คุณไปเพราะคุณมองว่าเดี๋ยวฉันจะได้คุยงานเดี๋ยวฉันจะไปดูซิฉันจะทำร้านแบบนี้ฉันลองไปนั่งไหนไปนั่งร้านเขาซิเขาตกแต่งไงคือคุณจะมีเป้าวัตถุประสงค์ในเรื่องของดวงงานเป็นหลักแต่ถ้าคุณอาจจะไปพบปะเพื่อนก็อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนดีไม่ดีแลกเปลี่ยนไปคุยกันไปอาจจะเกิด connection หรือเกิดช่องทางใหม่ๆที่อาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่คุณรักเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือ connection ใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะเราไปต่อนะคะ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของ เกณฑ์ปิดหนี้ถ้าคุณอยากจะปิดหนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีตายแล้วกันในเมื่อทิ้งทวนเดือน11ดีแบบเนี้ยวางแผนชีวิตดีๆนะคะเพราะว่าการเงินในเวลานี้ของคุณก็ตกในตำแหน่งที่จัดว่ารับมือได้ ดูแลได้อยู่ในแผนการนะคะและทำให้คุณใจชื้นและสบายใจนะคะช่วงเวลานี้การเงินอยู่ในกำมือของคุณนะคะเพียงแต่ว่าถ้าคุณจะใช้จ่ายไปโดยไม่คิดมันก็เพราะคุณ คุณจะใช้จ่ายไปเพื่อแสวงหา connection ก็เพราะคุณ คุณจะใช้จ่ายไปเพื่อสร้างศักยภาพความรู้ก็เพราะคุณ ดังนั้นคุณจะเป็นคนวางแผนการเงินได้อย่างรัดกุมในเดือนนี้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะคุณอาจจะเอามาอุปถัมภ์ใหม่หรืออาจจะดูแลสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนในเรื่องของกรงใหม่สร้างกรงสร้างบ่อปลานะคะสร้างที่ ให้น้องหมาคือคุณจะเสียทรัพย์เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะอาจจะการเป็นเรื่องของสัตว์ป่วยหรือที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงนะคะหรือการดูการรับเลี้ยงสัตว์หรือสัตว์จรมาหาคุณแล้วมาพึ่งนะคะบุญกุศลกับคุณนะมาให้คุณใจดีและเมตตานะดังนั้นช่วงเวลานี้การเงินจะเสียไปณตรงนี้นะคะทีนี้ถ้าคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะนั่นหมายถึงบางทีคุณอาจจะเสียทรัพย์ไปกับสิ่งที่คุณชื่นชอบนะคะชอบฉันรอมานานแล้วฉันจะตั้งใจจะซื้อน้ำหอมเนี่ยขวดเนี้ย อุ้ยมันแพงเหลือเกินแต่ฉันจะต้องซื้อให้ได้ในปีนี้ฉันจะลองใช้เนี่ยค่ะคือมันจะตอบโจทย์ความฝันความต้องการของคุณในเวลานี้ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าจะมีเกณฑ์ปิดหนี้สำเร็จไหมในเดือนนี้มีเกณฑ์ปิดหนี้สำเร็จด้วย เงินมันมาเนาะจากความรู้ความสามารถบวกกับโชคเข้าด้วยก็เลยส่งผลให้มีเกณฑ์ในบางอันน่ะที่คุณบอกรู้สึกอยากจะปิดหนี้คุณจะปิดได้คุณจะมีเกณฑ์วางแผนว่าจะปิดหนี้ไหนก่อนหรือจะจ่ายตรงไหนมากขึ้นนะคะคุณจะไม่ได้ค่อยซีเรียสกับการปิดหนี้ปิดก็ได้หรือจะค่อยทยอยหรืออาจจะจ่ายมากขึ้นหน่อยก็ยังอยู่ในแผนที่คุณรับมือได้ในช่วงของเดือน11นี้แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าคุณน่ะถ้าคุณจะปิดหนี้นะมันจะเป็น หนี้ที่คุณจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นใช้พวกของกินมากกว่านะของกินไปเที่ยวนะคะวางแผนไปเที่ยวนะคะไอ้ตัวนี้ค่ะพอปิดแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะคะโชคลาภของคุณมาทางไหนจริงๆโชคลาภมันสถิตที่ดวงชะตาเป็นตัวคุณเป็นเจ้าลัคนาของคุณนั่นหมายถึงตัวของคุณน่ะแหละค่ะจะเป็นเหมือนนางกวักเงินกวักทองนะคะขยันก็ได้ทรัพย์เนาะวางแผนดีเงินเก็บก็พอกพูนนะหรือปิดหนี้ก็จะมีการจัดการเป็นระบบและเป็นระเบียบนะคะการเงินมีสภาพที่ดีขึ้นนะคะใครก็ตามที่อาจจะในประวัตินะคะในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเงินชักหน้าไม่ถึงหลังรอบนี้เราจะมีเกณฑ์วางแผนและคุณจะเข้าใจสถานการณ์ของคุณและการเงินก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องเครียดแต่คุณกำลังจะมองว่าฉันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ที่จะหาเงินนะคะไม่ตอบเขาเรียกว่าไม่หยุดนิ่งมากกว่าโชคลาภของคุณจึงไปโดดเด่นที่พลังงานตัวของคุณเองนะคะและ ต่อให้ซื้อในช่วงเวลานี้ก็ซื้อไปก็ เลขที่ตามก็ไม่ออกอะอารมณ์ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่ามีความสุขกับความโชคดีในด้านการงานดีกว่าแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะอาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับคิวโรงพยาบาล ที่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับการเสียทรัพย์นะคะทุกขลาภอะค่ะ บัตรคิวหาหมอนะคะสมมติรถโดนเฉี่ยวชนก็ทะเบียนรถนะเป็นทุกขลาภนะคะ อยากได้ปะล่ะถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องไขว่คว้าเขานะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของลูกหนี้กันบ้างถ้าคุณมีลูกหนี้ ลูกหนี้คุณจะเอาหนี้มาคืนไหม ตอนนี้ลูกหนี้กำลังชั่งใจหนักเลย อาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะนะ สัญญาว่าจะให้สองจิตสองใจนะ ลูกหนี้ตอนนี้นะ จ่ายดีไม่จ่ายดี หนีดีไม่หนีดี ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ อะไรอะไรก็ดีหมดยกเว้นถ้าคุณมีลูกหนี้ ลูกหนี้อาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีกับเงินที่จะต้องจ่ายคุณจะถึงกำหนดละนะคะ ก็อันนี้ไปรอลุ้นเอาแต่ละคนนะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดเราอาจจะ ส่งสัญญาณทักไปหน่อยบอกว่าใกล้ถึงวันแล้วนะ อย่าลืมนะ เรามีสิทธิ์นะคะ อย่าไปเกรงใจเราเป็นเจ้าหนี้ เรามีสิทธิ์ อย่าอายที่จะทวงหนี้ด้วยคำสุภาพนะคะ มาต่อกันที่รักความรักกันบ้าง ด้วยความที่ช่วงเวลานี้นะ เรารู้สึกโฟกัสที่ชีวิตนะ โฟกัสที่การดูแลตัวเอง โฟกัสกับเรื่องราวใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แล้วก็กำลังมองว่าถ้าไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไร ฉันก็วางแผนจ่าย ฉันจ่ายเพื่อพาตัวเองไปเที่ยว ฉันจ่ายซื้อขนมกองโตเพื่อที่จะพาตัวเองอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ในช่วงของปลายปี ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ คนโสดจึงมักจะอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องราวการเงินการทองนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องการงานที่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ดี อยู่ในจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ คนโสดจึงรักความเป็นตัวเอง รักอิสระ และมองว่าถ้าไม่ดีก็ไม่เอา ไม่คุยแก้ขัด ไม่คุยแก้เหงา มีความสุขกับการใช้ชีวิตตามสไตล์ของคุณ และบางคนอาจจะรู้สึกรักความเป็นโสดหรือ introvert ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะคุณจัดการชีวิตออกมาได้ดี บางทีก็อาจจะใช้คำว่าคุณไม่มีเวลาที่จะมองหารักหรือไม่มีเวลาพอที่จะไปเจอใคร มันก็เข้าสู่โหมดของความเป็นโสดอยู่ดีในช่วงของเดือนนี้ ไปต่อค่ะ ในภาพรวมของคนมีคู่และคู่รักนะคะ คนที่มีคู่รักคู่ครองช่วงเวลานี้อย่างที่บอกค่ะ ในเมื่องานมันรุมเร้า จังหวะชีวิตที่ดี งานมันพีคขึ้นมา หรือได้โควต้าที่ดี ได้ connection ที่ดี มันก็ส่งผลให้เราบริหารเวลาให้กับความรักได้ไม่เต็มที่นะคะ ความรักจากจร อยากอยู่กับแฟนนะ อยากอยู่กับลูกนะอยากอยู่กับที่รักนะ แต่พอดีเจ้านายส่งตัวไปต่างจังหวัด ไปดูสาขาเดินทางบ่อยนะคะ ห่างกันแยกกันอยู่ แต่ไม่ได้หมายถึงเลิกกันนะคะ แต่เพราะว่าด้วยภารกิจหน้าที่ก็เลยส่งผลให้ค่อนข้างบริหารความรักกันในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็จะเกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นนะคะ เข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง ก็อาจจะถึงขั้นมีปากเสียงได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องคุยกันอย่างดีๆ ทีนี้ เรามาเข้าสู่เรื่องที่ฟังเฉพาะบางคน ใครที่ไม่มีเรื่องนี้ฟังผ่านๆและเป็นกำลังใจให้คนราศีเดียวกับเราที่เขาเจอเรื่องรักซ้อนและรักสามเศร้า คนที่เจอเรื่องนี้อยู่และเจอคลิปนี้ ถ้าคุณเจอรักซ้อนและรักสามเศร้า คุณจะไม่ค่อยมีเวลาไปโฟกัสเหมือนเดือนที่ผ่านมาที่ฟูมฟายร้องไห้แล้ว คุณจะเอาเวลาทั้งหมดของคุณไปทิ้งไป ไปไม่ใช่ทิ้งนะต้องใช้ว่าเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มให้กับเรื่องของการทำงานการทำกิจกรรมอื่นการมองหาสิ่งอื่นๆทำทดแทนกับเพื่อให้ลืมความเครียดนะคะปัญหานี้เรื้อรังค่ะยังคงเรื้อรังเป็นปัญหาเกาะกินหัวใจของคุณทำให้คุณเสียสมาธิในการทำงานคุณถึงพยายามที่จะเบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่นเพราะคุณรู้ว่าคำตอบที่ได้ในเดือนนี้ไม่มีที่สิ้นสุดความทุกข์ก็ยังอยู่ความไม่มีสมาธิเพราะรักซ้อนรักสามเศร้าคุณจะเป็นคนที่มาถูกต้องก็ตามหรือคนที่ฟังคลิปนี้จะมาผิดเวลากับความสัมพันธ์ก็ตามแต่คุณก็ยังทุกข์คุณเพียงแค่หาสิ่งอื่นทำหรือยุ่งจนไม่อยากคิดถึงเรื่องนี้ก็ปล่อยให้มันเรื้อรังคาราคาซังกันไปแบบนี้ยังหาคำตอบหาจุดสิ้นสุดในเดือนนี้ไม่ได้นะคะไปต่อเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกอาจจะมีรายจ่ายนะคะที่เกี่ยวพันกับสัตว์เลี้ยงนะคะการเปลี่ยนสถานที่การเปลี่ยนบ้านการอนุเคราะห์สัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะคะหรือแม้กระทั่งการได้ซื้ออะไรที่เราคาดหวังเอาไว้หรือเป็นเป้าหมายในปีนี้นะและ เรื่องราวของสุขภาพก็เช่นเดียวกันมันก็จะเกี่ยวพันกับสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะคะรวมถึงบุคคลอันเป็นที่รักของคุณนะคะคุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงและถ้าสุขภาพของคุณนะคะก็จะเกี่ยวพันกับสัตว์เลี้ยงก็คืออุบัติเหตุเดินอยู่ดีๆหมาหน้าเซเว่นกัด เดินมาจากไหนนะคะ คือคุณ เรามาระวังอุบัติเหตุที่มาจากสัตว์เลี้ยงนะคะหรือสัตว์จรอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะหรือเพื่อนบอกหมาไม่กัดเดินเข้ามาเลยดันงับเรานะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คือช่วงระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุที่เกี่ยวพันกับสัตว์เลี้ยงนะคะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะคะการเดินทางทางน้ำให้ระมัดระวังหน่อยนะคะการเดินทางทางน้ำโดยภาพรวมสุขภาพของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่เยียวยาดูแลนะคะหาหมอแล้วแต่ดวงชะตาแต่ให้ระวังนะคะการเดินทางทางน้ำกับระวังสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์ที่สามารถแง้มเราได้นะ การทำบุญหนุนดวงชะตาเดือนนี้นะคะทำบุญทุกอย่างได้หมดค่ะแต่อยากให้ทำกับ ห้องคลอด ผู้หญิงที่ถูกทารุณกรรมหรือเด็กกำพร้านะคะมูลนิธิเด็กกำพร้าแม่นะคะหรือ โรงพยาบาลเด็กนะคะ หรือที่เกี่ยวพันกับมูลนิธิของผู้หญิงนะคะผู้หญิงนะคะที่ถูกทอดทิ้งถูกทารุณกรรมอะไรแบบนี้ให้คุณลอง search ดูนะคะว่ามูลนิธิอะไรที่เราพอจะปันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเราได้บ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อไปช่วยเหลือเขาก็ถูกดวงชะตาค่ะนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันนะคะคุณผ่านมาได้ขนาดนี้แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ชุ่มชื้นที่สุดในด้านการงานคุณจงยิ้มและชมตัวเองกอดตัวเองแล้วก็ชื่นชมตัวเองให้มันสาแก่ใจนะคะไม่มีใครชื่นชมเราเท่าเราชื่นชมตัวเราเองได้อย่างจริงใจที่สุดแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครู แล้วก็ฝากกดปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ช่องด้วย ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนผู้ติดตามผู้รับฟังคลิปนี้จนจบ มีพลังงานที่ดีมีความสุขนะคะ และได้ทำบุญหนุนดวงที่ถูกชะตา และขอให้คุณมีความสุขตลอดจนถึงสิ้นปีค่ะ